ที่เรียกกันว่าพระธรรมจักรล้อพระธรรมจักรหมุนก็คือล้อพระธรรมหมุนนะครับเป็นเป็นวงล้อนะครับเนี่ยพระธรรมจักรนะครับ อันนี้ ในยุคสมัยรุ่นอโศกจะเห็นได้ว่า พระธรรมจักรที่พระเจ้าอโศกออกแบบไว้น่ะ ก็ได้อัญเชิญเทพเทวาทั้งหลายนะครับ ได้อัญเชิญเทพเทวาทั้งหลาย ให้มาปกปักรักษาทางของพระพุทธเจ้านะครับเนี่ยก็เห็นไหมจะมีทั้ง ทั้งเทพพยดาทั้งยักษ์ทั้งสัตว์ สัตว์ต่างๆจากสวงสวรรค์มีเทพกินนรกินรีนะครับมีมโนรามโนรีนะครับนะนะครับเห็นไหมเห็นมโนราไหมครับมโนรามโนรีนะครับอ่าก็อย่างนี้ อย่างนี้แต่ทีนี้ว่า ในสมัยอโศก นะครับเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วก็ว่า อ่าล้อหมุนก็ นับกันปี มะเสงนะครับ เสด็จพระปรินิพพานปีมะเสงนะครับปรินิพพานปีมะเสงนะครับอ่า แต่มันก็มีนักปราชญ์ในอินเดียเขาถกปัญหากันอีกนะครับว่า อ่า ไม่น่าจะถูกถ้านับปีนั้น การ สอนศาสนาจริงๆก็เกิดจากจิตอาสาห้ารูปยังไงล่ะครับทำไมไม่นับนั่นแหละทางสงฆ์ก็ ถกปัญหากันนะครับนักปราชญ์มองต่างกันในที่สุด เขาก็ตกลงยอมรับกันทั้งสองแบบนะครับ ตามที่หลักฐานที่ผม สืบมาได้ก็ว่า เนี่ยนะครับเนี่ย ว่านับปีปรินิพพานนะล้อหมุนนะล้อหมุนนี่ล้อหมุนก็คือล้อพระธรรมจักรนี่นี่นี่เห็นล้อพระธรรมจักรไหมครับอ่า เห็นไหม อันนี้ซูมให้ดูนิดหน่อย อ่า เอาว่าเป็นล้อพระธรรมจักรนะครับอันนี้ล้อล้อเกวียนล้อรถนั่นแหละครับ <laughs> เขาแสดงหลักฐานจำหลักเอาไว้นิพพานปุ๊บอธิบายปุ๊บอันนี้เทพเทวานะครับเรื่อง เทพเจ้าต่างๆเทพเทวาทั้งหลายปกปักรักษาพระศิวะพระอินทร์พระพรหมพระอ่า อ่านารายณ์พระวิษณุปกปักรักษาพระพุทธเจ้านั้นก็มีมาตั้งแต่ อินเดียมาตั้งแต่สงฆ์รุ่นอโศกนะครับไม่ใช่ว่ามาเพิ่งมีนะครับอ่าก็เราสืบมาอย่างนั้นนะครับทีนี้ เรานับอย่างแบบนี้ นะครับนับต่อกันมาแต่ว่า มันจะมีการนับปีปฐมเทศนาอีกนะครับเนี่ยก็คือ ปีที่โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับเนี่ย อ่า เนี่ยก็ปีระกาเหมือนกันนะครับเพราะว่า อ่าพระองค์ อ่ามีพระยานใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เกิดตรัสรู้ขึ้นใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ มีจันโทปรโสเต็มนั่นแหละครับแล้วก็ อ่า สองเดือนต่อมาก็มาโปรดปัญจวัคคีย์เขาก็ให้นับ ปีระกานะครับ นะครับด้วยเช่นกันก็นับสองอย่างอันนี้ก็นับอันนี้ก็นับ แล้วแต่จะเลือกนับว่างั้นเถอะแต่เรา พอเอาจริงๆเรามาเลือกนับอ่าเนี่ยแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปในกึ่งเราอยากจะรู้กึ่งหนึ่งศาสนาเราก็มาถกกันถ้าตอนนี้มันกึ่งหนึ่งศาสนามันตรงใดกันแน่นะครับอ่า <laughs> ถ้านับปีปรินิพพานก็ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมครับผ่านมาแล้วหกสิบเจ็ดปีอ่าแต่ถ้านับ อ่า ปี เนี่ยนะครับปีเสด็จ โปรดปัญจวัคคีย์นี้ก็จะต้องลบออกสี่สิบห้าปีนะครับถอยหลังเข้าไปอีกนะครับเห็นไหมมันก็ต้องไปปีละกานะครับอ่า <laughs> อ่าไม่ใช่ปีเสด็จพระปรินิพพานเห็นไหมมันบวกลบได้ อ่าเขาก็แสดงหลักฐานไว้ทั้งสองอย่างอันนี้พบที่พุทธคยานะครับประเทศอินเดียนะครับอ่า อันนี้หลักฐานนี้ก็ประมาณพุทธศตวรรษที่เจ็ดที่แปดนะครับสร้างสร้างเอาไว้ก็สงฆ์ตอนนั้นก็ คงจะตกลงกันแล้วว่าให้ อ่าถูกถูกทั้งสองอย่างนะครับอ่าแต่ถ้าจะเอา แน่นอนเลยก็คือ ย้อนไปสี่สิบห้าปีพุทธองค์โปรด โปรด อ่าปัญจวัคคีย์ก็ถึงได้มีวันอาสานะครับวันอสนะครับอ่าไทยเรามีวันอสทางสงฆ์ก็คือวันอาสาฬหบูชาอ่า เห็นไหมครับอ่า อ่า อ่าแล้วทีนี้ ขยายมาอีกให้เห็นชัดเลยนะครับปีล้อหมุน ก็นี่ปัญจวัคคีย์ข้างล่างนี่นะครับอันนี้ก็ ปฐมเทศนา ก็คือปีละกาตรัสรู้ได้สอง สองเดือนนะครับก็เสด็จมาโปรดปัญจวัคคีย์นั่นนะครับ เมื่อ มีพระรัตนตรัยครบนะครับคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับมีศาสดามีคำสอนศาสดาแล้วก็มี สาวกห้ารูปเกิดขึ้นนะครับ ก็ศาสนาก็หมุนตอนนั้นแหละครับ <laughs> แต่ว่า พอเสด็จโปรดปุ๊บก็เป็นวันต่อต่อมาก็เข้าพรรษาอยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั่นแหละครับประมาณนี้นะครับแต่นี้ เมื่อพระองค์ ปรินิพพานแล้วมีการ สังคายนาขึ้นครั้งแรกนะครับ อ พอมีการสังคายนาขึ้นครั้งแรกก็ มีอักษรนะครับ เพราะว่ามันมีในพระไตรปิฎกของไทยเรานะครับมีอักษร ของพระมหากัจจายนะนะครับพระมหากัจจายนะก็เกิด ร่วมสงฆ์รุ่นแรกนะครับก็เป็น บุตรของพราหมณ์ปุโรหิตนะครับพราหมณ์ปุโรหิตก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเก่ง อ่า ภาษา อักษรของนั่นด้วยครับอักษร นั่นแหละถึงได้ต้นแบบจากอักษรพราหมีเพราะว่าพราหมณ์เขาใช้อยู่อักษรเดียวที่มีอยู่ในอินเตอร์เดียนั่นนะก็คืออักษรพราหมีนะครับอ่าก็เอามาดัดแปลงอักษรพราหมีสามสิบห้าตัวก็เอามาดัดแปลงเป็นอย่างนี้นะครับเอามาดัดแปลงเอามาปรับปรุงนะครับอ่า อ่าเพราะว่าพระมหากัจจายนะก็มาบวชกับพระพุทธองค์นะครับมาบวชเป็นอยู่ในสงฆ์ทีในสงฆ์รุ่นแรกนั่นแหละครับก็ได้ใช้นี่นะครับ อ่าส่วนการท่องจำก็ท่องจำตั้งแต่พุทธองค์ยังอยู่นั่นแหละครับร้อยกองขึ้นมาท่องจำนะครับอักษรก็เรียนรู้อยู่แล้วอ่าเขารู้อย่างอย่างที่ไม่รู้เลยเลยก็อ่าทางพราหมณ์เขารู้ที่มาบวชน่ะเขารู้อักษรของ อ่าของบรรพบุรุษพราหมณ์ดี <laughs> ก็คืออักษรพราหมีนะครับอ่าก็เมื่อมาบวชแล้วแต่ว่า ในเมื่อคำสอนมันย้อนแย้งกันกับพราหมณ์นะตอนนั้นน่ะเขาก็เลยไม่ไม่อยากใช้ไม่อยากใช้อักษรพราหมีก็ ปรับมาเหมือนอ่านั่นแหละครับนะก็ปรับมาเป็นอักษรของสงฆ์ในปัจจุบันคือมีสามสิบห้าตัวแต่เอามาใช้จริงๆก็แค่อ่า สี่สิบเอ็ดตัวนะครับอ่ารวมสระแล้วสี่สิบเอ็ดตัวนะครับตามหลักฐานนี้นะครับแต่ว่าพอมาเข้ามาดินแดนนี้เนี่ย มันเป็นการพูดแบบ อ่า อ่า เฮโลสารพากันนะครับ <laughs> ตามภาษาชาวบ้านว่าเป็นอักษรขอมบ้างเป็นอักษรเขมรบ้าง ตามจริงพอไล่ย้อนหลังเข้าไป เราไม่ได้ใช้อักษรเขมรไม่ได้ใช้อักษรขอมไปเขียนพระไตรปิฎกนะครับอย่าไปเข้าใจอย่างนั้นนะครับอ่า อ่าเราอาจจะเรียกอักษรขอมอักษรเขมรในตอนที่เอาออกมาใช้เมื่อเป็นประเทศสยามแล้ว อ่าก็เอามาปรับเพิ่มสระต่างๆนะครับพยัญชนะสระสระเพื่อให้มันออกเสียง อ่าเป็นภาษาสยามได้ชัดเจนนะครับเพราะมันรวมภาษากันเนี่ยเขมรลาวมอญเขารวมภาษากันนะครับอ่าภาษาถึงมีเขมรปนลาวอยู่ในของไทยเราไงครับอ่าผสมอยู่เป็นบาลีบ้างเป็นสันสกฤตบ้างเป็นเขมรบ้างเป็นลาวบ้างเป็นมอญบ้าง เป็นภาษากุยบ้างต่างๆนานาเมื่อจีนเขามาอยู่ตามหลังก็เอาก็มีบ้างก็มีบ้างเอาภาษาจีนมาใช้พูดผสมเช่นว่า เก๋งอย่างเงี้ยแต่ว่ารถน่ะรถรถรัฐาเป็นภาษาอินเดียภาษาบาลีภาษาสันสกฤตแต่ว่าเก๋งเป็นภาษาจีนอย่างเงี้ยนะเห็นไหมอ่าแล้วก็เอามาใช้เห็นไหมครับอันนี้เป็นภาษาใหม่ๆ นะครับ อ่าแล้วตอนนี้เมื่อเรา นับ สองแบบใช่ไหมครับตามที่ผมบอกนั่นนะครับอันนี้มันชัดเจนมากนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาก็ให้นับ ก็ให้นับด้วยนะครับเพราะนี่นี่ล้อหมุนนี่ครับเขาถือเป็นปีหมุนเนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับนี่ถือเป็นล้อหมุนนะครับเห็นไหมครับอ่า ถือเป็นล้อหมุนอ่า ถือเป็นล้อพระธรรมจักรหมุนนะครับก็คือดำเนินศาสนาไปให้นับศาสนาไปให้มันครบ ห้าพัน ปีตามที่พระองค์กำหนดอ่าเป็นเป็นไม่ใช่กำหนด ได้ตรัสเอาไว้มันเป็นเป็นกฎธรรมชาติว่าถึง อ่า มันก็อาจจะมีวันหมดอายุนะครับอ่าทุกอย่างมันก็มีวันเอ็กปายวัน <laughs> วันหมดอายุนะครับ เพราะว่ามันเป็นสังขารนะครับ อ่าหมายถึงว่าคำสอนก็เป็นสังขารนะครับมันสังขารปรุงแต่งไว้นะครับเพียงแต่เรารักษาคำสอนเดิมนะครับเพื่อไม่ให้เกิด การสับสน หรือป้องกัน การ ทำลายนะครับการทำลายคำสอนพอไม่มีคำสอนเดิมก็จะเอาคำสอนของตนเองออกไปออกไปสวมออกไปสวมรอย <laughs> ออกไปสวมรอยแทนนั่นแหละครับเขาป้องกันตัวนี้นะครับอ่าอ่า อ่าพอมีปัญหา อ่า ถกกันเถียงกันจบไม่ได้ก็เอาพระไตรปิฎกมาเปิดดูนะจบเป็นจบมันเพราะว่าเป็นธรรมนูญนี่เป็นธรรมนูญอมตะนะครับธรรมนูญของไทยของฝ่ายคฤหัสถ์เขาเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ว่าธรรมนูญของสงฆ์รุ่นแรกมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับคำสอนเพราะว่าเขาถือว่า เป็น ให้ผล ได้โดยไม่จำกัดการหมายถึงว่า อ่า มันถูกอยู่ณเวลานี้อีก สองพัน ปีพูดคำสอนนี้ก็ถูกอีกนะครับไม่ว่า เหตุการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงจะทันสมัยกันอย่างไรนะครับหรือเรามองย้อนหลัง มองมองมองย้อนหลัง สองพัน กว่าปีที่แล้วเขาพูดว่ายังไงนะเวลานี้เมื่อเอามาใช้คำสอนนี้ก็ยังถูกเหมือนเดิมนะครับอ่าเขาถึงเรียกเป็นอากาลิโกนะครับ <laughs> คำสอนเป็น <laughs> อ่าถูกต้องโดยไม่จำกัดการนะครับอ่านั่นแหละครับแต่ว่าต้องรักษารักษาไว้นะครับไม่ให้คนอื่น มาทำลายแล้วก็เอาคำสอนที่ตนเองรู้บ้างไม่รู้บ้างเอาไปสวมใส่นะครับเอาไปสวมใส่ว่าเนี่ยคำสอนพุทธองค์นะครับเขารักษากันอย่างนี้นะครับของสยามเทศนะครับอันเมื่อเข้ามาในสยามเทศปุ๊บ อ่าเราก็ มีการ เอารูปแบบของ อ่า สงฆ์รุ่นอโศก มาใช้นะครับอ่าเช่นว่า อ่าการให้ แกะสลักเป็นนั่นเป็นนี่เป็นรูปทรงเพื่อเป็นสัญลักษณ์สื่อความหมายของพระพุทธเจ้าก็เริ่มมาตั้งแต่ สมัยพระเจ้าอโศกนะครับสงฆ์รุ่นอโศกมาพระโสนะพระอุตตระเข้ามาก็มาแนะนำว่า ที่สมัยพระเจ้าอโศกนั้นน่ะก็มีการทำพระธรรมจักรขึ้นนะครับอันนี้นี่นี่นี่ ที่อินตราเดียนะครับที่ศาจีอินตราเดียสร้างสมัยพระเจ้าอโศกนะครับ เขาก็จะบอกเทพาบอกมีการอัญเชิญเทพาอารักษ์ทั้งหลายมียักษ์สียักษายักขินีมีเทพยดานะต่างๆพระอินทร์พระพรหมก็คงจะอัญเชิญมานะครับ อัญเชิญมารักษาเส้นทางนี้ก็ไอเสาแปดเหลี่ยมนี่แหละก็คือทาง <laughs> จะหมุนหมุนอยู่บนเสาแปดเหลี่ยมนี่ครับหมุนไปด้วยทางอันเดียวนี่แหละครับก็คือ อ่ามรรคมีองค์แปดนั่นแหละครับเนี่ยเขาเรียกมรรคมีองค์แปดนะครับอันนี้เป็นกวางเป็นอะไร อ่าเป็นกวางดงกวางอย่างนี้ก็คือหมายถึง ล้อหมุนที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนะครับแต่ว่าเรามานับปีปรินิพพานนะครับ เรานับปีที่เรามี ที่เรามีพระไตรปิฎก <laughs> ก็ปีนั้นนะครับพอเสด็จปรินิพพานได้ สามเดือนใช่ไหมครับก็ทำสังคายนาเราก็มีพระไตรปิฎกขึ้นมาก็เอาอักษรของพระมหากัจจายนะนี่ไปใช้นะครับอ่า อ่าอย่าไปเข้าใจผิดนะครับต้องค่อยๆคิดไปนะครับบอกตอนนี้ก็ อ่ามีผมคนเดียวนะครับที่บอกบอกว่ามันอาจจะย้อนแย้งกับคำสอนเดิมๆว่ามาจาก อักษรมาจากอินเตอร์เดียตอนใต้อะไรก็ว่าไปตามเรื่องราวไปนะครับก็ฟังๆกันไว้นะครับฟังหูไว้หูนะครับเมื่อสมัยอโศกมีการสร้างต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับก็ มานี่เราก็สร้างต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยนะครับตามจำหลักเป็นการระลึกถึง ต้นไม้ ที่เป็นมงคลนะครับที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับเขาก็ให้เกียรติต้นไม้นะครับเนี่ยเห็นไหมที่ผมไปตามหาว่าต้นโพนี่แกะสลัก ที่ เมืองเสมาพบแล้วนะครับพบหลักฐานเพราะว่าลายมันตรงกันนะครับตามที่ผมอธิบายเห็นไหมครับ แถมสืบมาก็ปลูกต้นโพเบลเลอร์เทอร์อยู่ข้างๆกับองค์พระนอนเห็นไหมครับอ่า อันนี้ ก็ในภาคอีสานนะครับเนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับเสด็จโปรดปัญจวัคคีย์อันนี้ก็อักษรที่ผมยกมานี่มันเก่ากว่าปรวะนะครับก็คือ สืบความแล้วเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกที่ปรับปรุงมาเป็นอักษรของ คฤหัสถ์นะครับอันนี้อักษรนี้พบที่เมืองละโวนะครับก็คือ อ่าเอามาใช้เขียนทั้งภาษาสันสกฤตภาษาไทยนะครับอันนี้เป็นจารึกภาษาไทยเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบหก ปีที่แล้วนะครับก็คือพศ เจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะครับถ้านับปีละกานะครับอ่า ถ้านับปีละกาก็ อ่าเจ็ดร้อยสิบเอ็ดแต่ถ้าไม่นับปีละกาก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบหก ปีนะครับมันจะเพิ่มมานิดหนึ่งถ้าจะนับปีละกาตามที่เขากำหนดเพราะเขากำหนดให้นับปีละกานักษัตริย์ปีละกาแล้วก็ย้อนไปนะครับอ่าเพราะถ้าไปนับปีปรินิพพาน มันก็จะไม่ตรงกับปีนักษัตริย์ปีละกานะครับนี่เขาบังคับเอาไว้นะครับผมเคยอธิบายแล้วนะครับอ่าไม่ยากอันนี้ <laughs> ให้รู้ว่า ของเราเนี่ยมันเก่ากว่าและเรามีอักษรเลขนับก่อนอินเตอร์เดียอีกนะครับเนี่ยนี่เลขหนึ่งเราเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่กัมพูชากัมพูชายังไม่มีความเป็นประเทศนะครับอ่ายังไม่รู้เรื่องอ่านั่นแหละครับ อ่ากัมพูชาก็ได้ อ่า อารยธรรมไปจาก ยุค อ่า วัฒนธรรมบ้านเชียงบ้านโนนวัดนะครับในภาคอีสานนะครับเขา อ่า หลอมโลหะได้เขาอะไรได้เขาก็เอาไปเผื่อแผ่แบ่งปันกันนะครับเอาไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ ลำพังกัมพูชาจะไม่มีสติปัญญาพอที่จะมา สร้างโลหะหรือ ตำหูกหรือว่า อ่าอ่าผลิตเสื้อผ้านะครับในยุคนั้นน่ะคนบ้านเชียงคนอีสานน่ะเขาเก่งกว่าเขา เจ้าอารยธรรม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบาย ในต่อมานะครับทีนี้อันอันนี้มันเป็นบัวบานนะครับอันนี้ ก็ความหมายตามที่ผมอธิบายนะครับอันนี้ก็เป็น จันโทนะครับพระจันทร์เต็มดวงเห็นไหมครับก็หมายถึงพยานของพุทธองค์อันนี้ ที่ปราสาท ใจเย็นคนใจเย็น ยังไม่ต้องขันผมยังไม่ได้บอกให้ขันทีนี้ผมจะอธิบายจันโทอีกใช่ไหมครับ เรานับ สองแบบแล้วยังอธิบายจันโทว่า เมื่ออ่า เราสืบหลักฐานกันต่อมานะครับ อ่า อันนี้เป็นหลักฐานที่สืบมาถึงปัจจุบันทีนี้ผมพบที่ทางอีสานใต้นะครับอ่าอยู่ในพระอุโบสถอันนี้มีความหมายนะครับคือหลวงพ่อท่านใส่ไว้นะครับ อันนี้เป็น พระไตรปิฎกตั้งอยู่บนพานนะครับ นะพระไตรปิฎก เราก็สืบ ตั้งอยู่บนพานเนี่ยพระไตรปิฎกนี่เกิดจากพระญาณของพระพุทธเจ้านี่นี่นี่พระญาณของพระพุทธเจ้าก็คือจันโทปนรโสมณีโชนะครับก็แสงเหมือนมณีเลยเห็นไหมครับ แสงออกนะครับก็คือเป็นพยานที่เต็มนะเป็นพยานเต็ม พยานที่ตรัสรู้อริยสัจสี่นั่นแหละครับ เราถึงได้ รู้ทางอันนี้ หลวงพ่อใส่ไว้นะครับอันนี้นี่เนี่ยพระอุโบสถหลังนี้ก็คืออันนี้ส่วนด้านหน้านะครับอันนี้ส่วนด้านหน้า อ่าด้านหน้าก็จะมี ปาง อ่า ปางมารวิชัยนะครับแล้วก็มี อ่า นางธรณีวิทยานะครับเนี่ย เนี่ยสมัยพุทธองค์ก็มีนางมีนักธรณีวิทยาก็คือนางธรณีนะครับผู้รู้ ผู้รู้ผู้สามารถ ทำให้ เพิ่มน้ำลดน้ำได้เหรอครับนางธรณีวิทยาก็หลวงพ่อก็ใส่ไว้รอบพระอุโบสถนะครับอัญเชิญใส่ไว้พระอุโบสถเพราะมันเป็นรูปแบบ <laughs> มาแต่โบราณนะครับอันนี้ก็ พุทธบริษัทเหมือนกันก็คือเป็นฝ่ายนามธรรมนั่นเองที่ที่ใส่ไว้นะครับไอ้ด้านหน้านี้ก็หมายถึงสงฆ์รุ่นแรก ส่วน พระอุโบสถ พระอุโบสถนี้ก็เหมือนกับ เรือนะครับก็เป็นแต่เป็นเรือศาสนาที่มนุษย์จะต้อง ยึดถือนะครับที่มนุษย์จะต้องอาศัยเรือก็คืออาศัยพระไตรปิฎกนั่นแหละครับอาศัยความรู้จาก พระไตรปิฎกพระไตรปิฎกก็เกิดจาก คำสอนของพุทธองค์นะครับที่ที่เราอุปมาเป็นจันโทเป็นรโสแล้วก็เราไปใส่ไว้ในตาม ปราสาทที่เราสร้างนะครับอย่างภัทรกัปก็จะมีบัวบานนะครับสี่ชั้นก็หมายถึงอริยสัจสี่นะครับหรือจันโทนี่ก็คือว่าจันโทก็คือพยานที่ตรัสรู้อริยสัจสี่นั่นเองอยู่บนยอดปราสาท นครวัดบ้างอยู่ในยอดปราสาทเมืองต่ำบ้างตามที่ผมไปตามสืบมานั้นเอามาอธิบายให้ท่านฟังนั่นแหละครับอ่าอันนี้หลังพระอุโบสถใช่ไหมครับก็จะอธิบายว่าอธิบายด้วยภาพนะครับเขาไม่เขียนนะครับคนโบคนโบราณเขาฉลาดมากอ่าเขาไม่เขียนคนไม่อยากอ่านเขาก็จะให้ดูเป็นรูปน่าตื่นเต้นแล้วก็สอบถามแล้วก็จะมีคนอธิบายนะครับ อันนี้ก็ เสด็จออกบวชนะครับนี่ม้ากันทกะนะครับอันนี้ก็เทพเทวาทั้งหลายนะครับแล้วก็นายชนะก็อยู่อยู่หลังท้ายนี่นะครับอ่า เห็นไหมครับอ่าอันอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องเล่าที่ไม่ต้องเขียนนะครับเป็น สื่อสัญสัญลักษณ์แทนอักษรนะครับคือภาพจำหลักภาพวาดที่ใส่ในพระอุโบสถเนี่ยความหมายมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะเสด็จมาก็ ออกเสด็จออกบวชนะครับอันนี้ไม่ได้เพิ่งคิดนะครับสืบกันมาเป็นพันปีนะครับสืบกันมาตามหลักฐานนั่นก็เป็นพันๆปีนะครับไม่ไม่ใช่หลวงพ่อเพิ่งคิดนะครับ <laughs> หลวงพ่อเพราะว่านั่นหลักฐานนี่เห็นไหม หลักฐานนี่ก็ในภาคอีสานนะครับเสด็จออกบวชนี่ม้ากันทกะนะครับอ่าอกแตกตายนะครับ <laughs> อันนี้อันนี้ก็ในชนะนะครับนะ อันนี้ก็อ่า เนี่ยนี่ปางเสด็จออกบวชครั้งครั้งแรกๆนะครับแต่เราก็สืบๆกันมาเพื่อให้มองเห็นก็นี่ม้ากันทกะนี่เจ้าชายสิทธัตถะนี่นายชนะอันนี้ก็เทพเทวาต่างๆอันนี้ก็ อ่าปรงพระอ่า อ่า ปรงพระเมาลีนะครับก็คือตัดผมให้นะครับตัดผมเพื่อออกแสดงสัญลักษณ์ การออกถือบวชเราถึงได้มีพระไตรปิฎกเห็นไหมมันอธิบายมาเป็นฉากๆเลยนะครับอ่าเป็นฉากทัดเลย <laughs> เราถึงได้มีพระไตรปิฎกตั้งอยู่บนพานอย่างเงี้ยเราก็สืบกันมานะบนเรือลำนี้เรือลำนี้ก็คืออ่าเป็นเรือบุญนะครับ <laughs> ให้มองเป็นอย่างนั้นเราต้องเข้าใจเป็นนามธรรมด้วยนะครับอ่าอ่ามันเป็นอย่างนี้อันนี้เบื้องอันนี้นี่เบื้องหลังที่มีนี่อธิบายเบื้องหลังเพื่อเพื่อให้รู้ว่าเราได้พระไตรปิฎกมาได้อย่างไงนะครับเราเราไม่ได้เพิ่งเขียนนะครับเพราะว่าเรามีอักษรที่มีมาตั้งแต่ สมัยพุทธองค์แล้วนะครับก็คือ อักษรของพระมหากัจจายนะนะครับที่มีกัจจายนะสูตรนั่นแหละครับก็อธิบายแล้วก็เนี่ยยกตัวอย่างเช่น อ่า สูตรว่าอักขราปาทโยอักขราปาทโย เอกจัต ตาลีสัง อ่าอันนี้เป็นสูตรสูตรแค่นี้นะครับแต่เมื่อขยายสูตรออกมามา เมื่อขยายออกมามีคำขยายออกมาก็ว่า วันนะก็คืออักษรสี่สิบเอ็ดตัวมีอะไรบ้างนั่นแหละครับก็ขยายเป็นภาคขยายนะครับบางทีก็มีการยกตัวอย่างด้วยนะครับอ่าเนี่ยตัวอย่างอันนี้ต้องขอบพระคุณ อ่าพระอาจารย์ สมปองนะครับ จืด ลืมนามสกุลของท่านพระอาจารย์สมปองพระมหา อาจารย์พระมหาสมปองนะครับท่านได้กรุณา แปลไว้แล้วผมก็ อ่า ซีล็อกมา อธิบายต่อนะครับมาขยายความต่อนี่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 แปลโดยพระมหาสมปอง มุทิโตนะครับนะพระอาจารย์ต้องเรียกท่านเป็นพระอาจารย์เพราะผม ได้ความรู้มาจากนี้นะครับนะนี่มันเป็นคำแปลอันนี้เป็นสูตรนะครับอันนี้เป็นคำแปลก็แปลอย่างนี้นะครับสูตรว่าอย่างนี้ พอแปลสูตรออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับมีอักษรเป็นตัวนู่นนี่นี่เนี่ยครบที่เรามาใช้เป็น สี่สิบเอ็ดตัวมีมี นั่นแหละพยัญชนะและสระแปดตัวนั่นแหละครับอ่าเราก็สืบมาตั้งแต่นั้นมานะครับเราก็ถึงได้มีพระไตรปิฎกแบบนี้นะครับเราก็สืบกันมาไม่ใช่ อักษรมาเกิดในสมัยพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดสมัยพระเจ้าจิตเสนออกมาจากอินเดียใต้ไม่ใช่นะครับอย่าไปเข้าใจอย่างนั้นนะครับอ่าถ้าเข้าใจก็เข้าใจได้แต่ว่า มันไม่สอดคล้องนะครับกับหลักฐานที่เราสืบค้นกันมานะครับอ่าเราก็ อ่าใช้เกินไปแล้วและเรา อ่าใครล่ะจะไปกล้า ต่อสู้กับอ่า ความถูกต้องของสงฆ์รุ่นแรกล่ะครับ <laughs> ผมสืบแล้วผมเห็นความจริงผมก็ไม่กล้าเถียงเลยครับ <laughs> ผมก็อ่าเอามาแสดงให้ดูนะครับเพราะว่าไป ต่อสู้งั้นมันก็ไม่ อ่าก็ไม่ไม่ดีนะครับมันไม่เข้ามันไม่เข้ามันไม่เข้า เราให้เกิดความดีขึ้นมาได้นะครับอ่าเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงถ้าเราไปสู้งั้นมันไม่ใช่ความจริงแต่เรารู้ความจริงเราก็อธิบายเราก็จะได้บุญด้วยเหมือนกันนะครับอธิบายอย่างมีหลักฐานนะครับอ่าก็อย่างอย่างอักษร อ่านี่นะครับที่เราเรียกกันว่าอักษรขอมมั่งอักษรเขมรมั่ง ก็คืออักษรของสงฆ์รุ่นแรกที่เอาออกมาใช้ใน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  ในฆราวาสในพลเมืองนั่นแหละครับเอามาเขียนออกเสียงเป็นภาษาไทยก็ได้เขียนเป็นเขมรก็ได้เขียนเป็นภาษามอญก็ได้นะครับก็ สารตั้งต้นก็มาจากสงฆ์รุ่นแรกและเราจะไป ต่อสู้กับ ทีมสงฆ์รุ่นแรกได้ยังไงในเมื่อเราเรียนเรื่องจิตด้วยนะครับเราเรียนจิตนามธรรมด้วยนะครับก็อย่าไปต่อสู้อย่างนั้น <laughs> ผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าแม้จะเป็นอิสระของท่านอื่นก็ขอก็เพียงแต่บอกบอกกันนะครับผมรู้อะไร ตามหลักฐานก็อธิบายให้ฟังนั่นแหละครับอ่านั่นแหละครับก็นี่ แปดหมื่นสี่พัน คำสอนอ่า เราไม่ได้ใช้อักษร ขอมหรือกัมพูชาเขียนนะครับอันเป็นเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกที่สืบกันมานะครับ <coughs> อ่าของสยามประเทศนะครับอันนี้เห็นไหมพระปริยธรรมทั้งหลายอันนี้หลักฐานของอุทิยา แปดหมื่นสี่พัน แล้วในหลักฐาน จารึกหลักที่หนึ่งก็ยังกล่าวถึงพระไตรปิฎก ตั้งแต่ ทางลังกายังไม่เข้ามาเผยแผ่นะครับ นั่นแหละครับก็เรามีของเราอยู่แล้วเพราะว่า มันเรารู้ทิศทางว่าไปได้ยังไงไปอ่าเรามีพระไตรปิฎกอยู่ใน สุโขทัยได้อย่างไรเรามีมานานแล้วนะครับเรามีอยู่ในภาคอีสานมานานแล้วพอเราไปตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เอา แปดหมื่นสี่พัน คำสอนลงไปนะครับพร้อมอักษรของสงฆ์รุ่นแรกด้วยแล้วก็เราใช้อักษรของพ่อขุนรามด้วยนะครับอ่าแต่เราไม่ตอนนั้นยังไม่เปลี่ยนมาเปลี่ยนในสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้ายุครัตนโกสินทร์นั่นนะครับอ่ามาเปลี่ยนอักษรแต่อักษรนั้น ก็ ถูกปรุงแต่งขึ้นโดยพ่อขุนรามคำแหงซึ่งเป็นเถรวาทสยามเทศนะครับอ่า ก็ไม่ขัดนะครับก็ไม่ขัดอ่า ก็ไม่ขัดเพราะว่าแต่พ่อขุนรามก็เอาของสองรุ่นแรกนั่นแหละครับมาปรับให้มันดีขึ้นนะครับอ่า ก็ สารตั้งต้นก็มาจากของสงฆ์รุ่นแรกเพราะการออกเสียงก็จะเหมือนกันเลยกะกะคะงะจะจะจะเพียงแต่ว่าเพิ่มไปอีกในวรรคนั้นๆเพิ่มอักษรเพื่อจะให้อักษรนั้นสามารถเขียนสื่อพูดออกมาได้ตรงกับภาษาสยามหรือภาษาลาวเขมรอุยมอญอะไรนั่นแหละครับ <laughs> ที่อยู่ในนี้เอาไปเขียนเพื่อให้มันออกเสียงได้นะครับแต่เมื่อ เอามาเขียน ภาษาบาลีก็จะต้องเท่าเดิมนะครับอ่านะครับสี่สิบเอ็ดตัวเท่าเดิมนะครับเอามาแค่นั้นนะครับเพราะสงฆ์รุ่นแรกเรา รักษาของเดิมนะครับอ่า อ่าประมาณนี้นะครับท่านอ่าครับ